ค้าขายอย่างไรให้ร่ำรวย ธรรมะที่ทำให้เงินไม่รั่วใจไม่ร่วง ในยุคที่ค้าขายเหมือนการวิ่งแข่ง บางคนเหนื่อยตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดร้าน บางคนเหนื่อยเพราะขายดีแต่ใจไม่ดีพอจะรับ บางคนเหนื่อยเพราะเงียบจนเริ่มสงสัยว่าบุญเรามีพอไหม บางคนถึงกับเคยพูดว่า หนูภาวนาทุกเช้าทำบุญทุกเดือนแต่ลูกค้าไม่เคยมองมาที่ร้านเลยค่ะ คำถามคือธรรมะช่วยได้ไหม คำตอบคือช่วยได้แน่นอน แต่ธรรมะไม่ได้ช่วยแค่ให้ร้านมีคนเดินเข้า ธรรมะช่วยให้คุณยืนอยู่ที่เดิมได้แม้วันที่ไม่มีใครเลย มีแม่ค้าคนหนึ่งเธอขายของหน้าตลาด ทุกเช้าเธอตื่นตี 4ขายของตั้งแต่ยังไม่สว่าง แต่เธอขายไม่ดีเลย เพราะแผงข้างๆขายแข่งตัดราคาพูดจาไม่ดีและดึงลูกค้าไปหมด วันหนึ่งเธอถามหลวงพ่อว่า หนูทำบุญมาตลอดทำไมขายไม่ดีเลยคะ หลวงพ่อตอบเพียงว่า บุญไม่ได้ให้ผลแค่ยอดขายวันนี้ แต่มันสะสมใจให้หนูยืนอยู่ตรงนี้ได้โดยไม่เกลียดเขา วันนั้นเธอไม่เข้าใจนัก แต่วันนี้ผ่านมา3 ปี แผงข้างๆตอนนี้เปลี่ยนเจ้าของไป5 คนแล้ว แต่เธอยังยิ้มรับลูกค้าหน้าเดิมและใจของเธอดีขึ้นกว่ายอดขายเสมอ เธอบอกว่า หนูยังขายของไม่เก่งเท่าเขาแต่หนูยอมไม่เก่งดีกว่าเป็นคนใจแคบ ค้าขายร่ำรวยไม่ใช่แค่ขายได้ แต่คือขายแล้วไม่เสียใจไม่เสียธรรมไม่เสียคนดีในตัวเอง ลองนึกดูนะคะ มีลูกค้าเข้ามา10 คน แต่ถ้าเราพูดไม่ดีทำหน้าไม่ต้อนรับแม้ขายได้ก็ไม่ได้กำไรใจ ธรรมะสำหรับพ่อค้าแม่ค้า คือ 1. ขายของให้ซื่อสัตย์ 2. พูดให้ใจเขาเปิดไม่ใช่แค่กระเป๋าเปิด 3. รับกำไรที่ไม่บาปไม่เบียด 4. มีเมตตาแม้กับคนที่มาดูแล้วไม่ซื้อ 5. อดทนในวันที่ไม่มีใครสนใจแล้ว ไม่เผลอลดคุณค่าของตัวเองลง 6. เห็นความเหนื่อยของตัวเองแล้ว ให้อภัยตัวเองได้ อีกเคสหนึ่ง ชายคนหนึ่งเปิดร้านอาหารเล็กๆกับภรรยา เปิดมา5 ปีไม่เคยได้พักไม่เคยได้ไปเที่ยว เหนื่อยจนใจจะขาดแต่เขายังพูดกับลูกค้าทุกคนด้วยคำว่าขอบคุณนะครับ วันหนึ่งมีคนถ่ายคลิปเขาไว้ในวันที่ฝนตกร้าน ไม่มีลูกค้าเลย แต่เขายังยิ้มให้คนที่เดินผ่านและพูดว่า ขอบคุณที่แวะมามองนะครับ คลิปนั้นทำให้ร้านเขาดังขึ้นมา แต่เขากลับพูดว่า ที่ผมยิ้มไม่ใช่เพราะอยากดัง แต่เพราะธรรมสอนผมว่าอย่าเอาฝนในฟ้ามาทำให้ใจเราขุ่น เขาเล่าว่าทุกคืนก่อนนอนเขาสวดมนต์ไม่เคยขอให้ขายดี แต่ขอให้ใจเขายังดีอยู่ถ้าวันรุ่งขึ้นเงียบเหมือนเดิม และวันนี้เขากลายเป็นร้านที่คนทั้งจังหวัดพูดถึง ไม่ใช่เพราะรสชาติ แต่เพราะหัวใจ ยังมีอีกกรณีหนึ่ง แม่ค้าออนไลน์วัย 27 ปี วันหนึ่งมีลูกค้าคอมเมนต์แรงใส่เธอหน้าเพจว่า ตอบแชทช้าแบบนี้อย่าขายเลยเสียเวลา เธอเสียใจมากนอนไม่หลับ แต่วันรุ่งขึ้นเธอตอบกลับด้วยคำว่า ขอโทษนะคะขอบคุณที่อดทนและขอบคุณที่ยังรออยู่นะคะ ลูกค้าคนนั้นแคปหน้าจอแล้วแชร์ต่อพร้อมเขียนว่า แม่ค้าแบบนี้ควรได้ลูกค้าอีกเป็นพัน ธรรมะของเธอสร้างกำไรให้แบบที่โฆษณายังให้ไม่ได้ ค้าขายต้องแข็งแรงเรื่องต้นทุนแต่ต้องอ่อนโยนเรื่องคำพูด ธรรมะคือกำไรที่ไม่มีวันติดลบ เพราะใจดีใจเย็นใจซื่อจะพาลูกค้ากลับมาเอง อย่าท้อถ้าร้านเงียบ อย่าหนักใจถ้าเจอคู่แข่งใจดำ อย่าลืมว่า ธรรมะที่คุณมีจะอยู่ในใจลูกค้าแม้เขาซื้อแค่ครั้งเดียว และคนดีแม้ขายแพงกว่าก็มีคนอยากซื้อ อย่าขายของด้วยความกลัว อย่าลดราคาเพราะใจแพ้ อย่าใช้เสียงแข็งเพราะยอดขายตก ธรรมะคือของขลังที่ไม่ต้องแขวน แต่แขวนไว้ในใจและพูดด้วยน้ำเสียงที่มีเมตตาแม้ตอนเหนื่อยที่สุด สุดท้าย การค้าขายที่ร่ำรวยที่สุด คือการที่เราได้กำไรจากความไว้ใจ ไม่ใช่แค่จากกระเป๋าเงินของใคร รวยจริงไม่ได้มีเงินเยอะที่สุด แต่คือมีใจที่เบาที่สุดแม้ในวันที่ยังไม่มียอด และถ้าธรรมะยังอยู่กับคุณทุกวัน ร้านคุณอาจยังเล็กแต่ใจก็ใหญ่ขึ้นทุกวันเช่นกัน ถ้าคุณรู้สึกว่า คลิปนี้ช่วยให้คุณมีกำลังใจในการค้าขายแม้เพียงเล็กน้อย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้คนที่คุณห่วงใย แล้วพบกันใหม่ในคลิปธรรมะต่อไป สวัสดีครับ